เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับกับข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สอง ธันวาคม อีกหนึ่งเกมลีกนัดสำคัญคืนนี้ครับแมนยูไนเต็ดจะต้องยกพลบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เซนต์เจมส์พาร์คสำหรับเกมนี้ครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่ที่ค่อนข้างหนักเลยสำหรับพลพรรคปีศาจแดง และก็เป็นเกมที่มีผลต่อตารางคะแนนโดยตรงด้วยนะครับเพราะหากชนะขึ้นมาจะจี้พื้นที่ท็อปโฟร์เหลือแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นแต่หากแพ้ขึ้นมาครับก็อาจจะโดนทิ้งไปไกลกว่าเดิมทั้งนี้สำหรับทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาแล้วในซีซั่นนี้กับเกมคาราบาวครับซึ่งในเกมนั้นนิวคาสเซิลบุกมาปราบแมนยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยครับแบบราบคาบ สามต่อศูนย์ ดังนั้นเมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้งในเกมลีกก็ต้องรอดูครับว่าเอริค เทนฮากจะมีวิธีการแก้ไขและก็รับมือกับลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวยังไงบ้างครับเรามากันที่พรีวิวเกมสำคัญคู่นี้กันเลยนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมคู่นี้ครับจะลงแข่งเวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทยกรรมการในสนามนะครับเป็นโรเบิร์ตโจนส์กรรมการในห้อง วี อาร์ เป็นไมเคิลซาลิสบิรีส่วนช่องทางการรับชมครับเป็นทาง True Premier Football หนึ่ง และก็ สอง ครับมาต่อกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันก่อนสำหรับทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องนักเตะมีอาการบาดเจ็บกันแทบจะล้นทีมทว่าบรรดานักเตะที่ลงสนามไปเล่นแทนแต่ละคนนี่กลับโชว์ผลงานได้ไม่ได้ต่างจากตัวจริงมากเท่าไหร่เลยครับอย่างในช่วงสองเกมล่าสุดครับในเกมลีกที่ผ่านมาก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มเชลซีไป สี่ต่อหนึ่ง และในเกมช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับเปแอสเชไป หนึ่งต่อหนึ่ง แบบน่าชนะสุดๆครับมาโดนเปแอสเชตีเสมอได้ในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายจากลูกจุดโทษของเอ็มบัปเป้ซึ่งก็เป็นจุดโทษปัญหาด้วยด้วยกับสถานการณ์ของนิวคาสเซิลในลีกตอนนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ด ของตารางคะแนนแข่งไป สิบสาม เกมมี ยี่สิบสาม แต้มหรือเอาง่ายๆนะครับมีแต้มตามหลังเราแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นดังนั้นเกมนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับสำหรับทั้งสองทีมในส่วนเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับก็อย่างที่บอกไปว่านิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวนะมีตัวเจ็บอยู่บานเบอร์เลยครับไล่มาตั้งแต่เอลเลียตแอนเดอร์สันฮาวิบาร์นส์สเวนบอตมันแดนเบิร์นจาคอบเมอร์ฟี่แมตต์ทาร์เก็ตซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานะครับจะพลาดลงสนามแน่นอนส่วนในรายของชอนลองสตาฟฮาเวียร์มากินโยโจวินล็อกและคาร์ลมิสันสี่รายที่กล่าวมานะครับยังต้องรอลุ้นในเกมนี้ว่าจะมีสภาพความฟิตพร้อมลงสนามหรือไม่ครับส่วนในรายของซันโดรโตนาลีก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าโดนแบนยาวถึง เก้า เดือนจากคดีการพนันอย่างไรก็ตามครับนิวคาสเซิลนี่ตัวเจ็บเยอะขนาดนี้ทว่าผลงานในสนามยังคงถือว่าแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับและบรรดาตัวหลักไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์อีซักมิเกลอาร์มิรอนหรือว่าจะเป็นบรูโน่กิมาไรส์ก็ยังพร้อมลงสนามครับในเกมคืนนี้กับกองทัพปีศาจแดงมาที่ฝั่งความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนกันบ้างนะครับสำหรับกองทัพปีศาจแดงถ้านับแค่ผลงานในลีกนะครับถือว่ากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสามเกมหลังสุดชนะคู่แข่งมารวดเลยนะครับและไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวโดยเกมลีกนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปถล่มเอเวอร์ตันมา สามต่อศูนย์ พร้อมกันแจ้งเกิดของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูแบบเต็มตัว ส่วนผลงานเกมล่าสุดในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็บุกไปเสมอกาลาตาซารายที่ตุรกีมา สามต่อ สาม ทว่าเกมนี้ก็เต็มไปด้วยดราม่านะครับ โดยเฉพาะในรายของอังเดรโอนาน่าที่พลาดเกมนี้แบบจังเบอร์เริ่มเลยครับจนทีมพลาดสามแต้มเพราะเขานี่แหละ และก็อาจจะตกรอบเพราะเขาด้วยซึ่งแน่นอนครับหลังเกมดังกล่าวหลายคนก็เริ่มออกมาแนะนำให้เอริค เทนฮากต้อง drop โอนาน่าบ้าง แล้วก็ส่งตัวสำรองอย่างอันตายบายินเดียลงไปเฝ้าเสาแทน แต่ทั้งนี้ครับจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดก่อนเกมกับนิวคาสเซิลของเอริค เทนฮากก็ดูเหมือนว่ากุนซือรายนี้ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ และยังคงยืนยันนะครับว่าจะให้โอนาน่าลงเฝ้าเสาในเกมคืนนี้กับนิวคาสเซิลโดยได้ยกสถิติการเซฟในลีกของเขาเป็นตัวการันตีครับสำหรับเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับแมนยูไนเต็ดเองก็มีตัวเจ็บเยอะไม่แพ้กับนิวคาสเซิลไล่มาตั้งแต่จอห์นนี่อีแวนส์คริสเตียนเอริกเซน คาเซมิโร่ ไตเรลมาลาเซีย ลิซันโดรมาร์ติเนส และก็รวมไปถึงอามัดดิโอโลด้วยครับส่วนในรายของเมสันเมาส์ก็เริ่มจะมีข่าวดีเนื่องจากว่าเจ้าเมาส์เนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับส่วนกำหนดการลงสนามยังไม่ทราบแน่ชัดในส่วนของนักเตะที่เหลือนะครับเกมนี้กองทัพปีศาจแดงจะได้มาคัสแรชฟอร์ดที่ฟิตเต็มถังกลับมาลงสนามหลังจากเกมในช่วงกลางสัปดาห์กับกาลาตาซารายน่ะโดนแบนทำให้ได้พักครับซึ่งก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนครับในเกมคืนนี้แต่ช่วยทีมได้มากแค่ไหนก็ต้องลุ้นกันอีกทีสำหรับตัวความหวังของทีมนะครับก็ยังลงสนามกันได้ครบครันไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ ฟ r นันเดส อเลฮันโด กานาโชหรือว่าจะเป็นเจ้าหนูคอบบี้ไมนูที่กำลังเป็นตัวความหวังใหม่ในแดนกลางของทีมครับเรามาต่อที่คาดการณ์นักเตะตัวจริงของทั้งสองทีมกันเลยนะครับมาที่ฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันก่อนเดี๋ยวนี้ครับเอ็ดดี้ฮาวจะมาในแผน สี่ สาม สาม ซึ่งเป็นแผนเก่งเลยนะครับนายทวารเป็นนิกโป๊ปสี่กองหลังครับแบ็คขวาเป็นคีรันทิปเปียแบ็คซ้ายเป็นวาเลนติโนลิฟลาเมนโตคู่เซนเตอร์นะครับฟาเบนชากับจามาลลาเซลสามด้านกลางนะครับมีเจลลินตันบรูโน่กิมาเรสและก็เลวิสไมลี่ส่วนสามตัวรุกครับทางซ้ายเป็นแอนโทนีกอร์ดอนทางขวาเป็นมิเกลอาร์เมรอนและศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นอเล็กซานเดอร์อีซัคครับมาที่ฝั่งคาดการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนกันบ้างนะครับเอริค เทนฮากจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารยังคงเป็นอังเดรโอนาน่านะครับถึงแม้ว่าจะผิดพลาดมาในเกมกลางสัปดาห์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสี่กองหลังครับแบ็คขวาเป็นอารอนวานบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นลุคชอคู่เซนเตอร์แฮร์รี่แม็กควายกับวิกตอร์ลินเดเลฟสองมิดฟิลด์ตัวกลางครับสกอตแม็กโทมิเนกับคอปปี้ไมนูสามตัวรุกครับทางขวาเป็นมาคัสแรดฟอร์ดทางซ้ายเป็นอเลฮันโดกาไนโชและก็มีบรูโน่ ฟ r นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับเป็นรัสมุสฮอยลุนสำหรับสกอร์ที่คาดการณ์จากทางเว็บไซต์ WhoScored นะครับวันนี้ WhoScored ให้นิวคาสเซิลเปิดบ้านเฉือนแมนยูไนเต็ดไปด้วยผลสองประตูต่อหนึ่งครับ เรามากันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากใน Press Conference ก่อนเกมกับนิวคาสเซิลกันเล็กน้อยนะครับกับประเด็นต่างๆเรามากันที่ประเด็นแรกนะครับพูดถึงเจ้าหนูคอบบี้ไมนูว่ามีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมคืนนี้กับนิวคาสเซิลหรือเปล่าโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงประเด็นนี้ว่าเขาแสดงให้เราเห็นแล้วในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมากับเอเวอร์ตันว่าเขาพร้อมจะลงเล่นและหลังจากนั้นเราก็ต้องรับมือกับการลงสนามสามเกมในรอบหกวันเพื่อจะได้ผลการแข่งขันที่ดีสุดในทุกๆเกมของเรา ส่วนความประทับใจในตัวคอบบี้ไมนูก็คือผมคิดว่าเขามีการตรวจสอบสถานการณ์โดยรอบของเขา มันดูเหมือนว่าเขามีเวลาทำเรื่องต่างๆเหลือเฟือเมื่ออยู่ในสนาม เขาคอยตรวจสอบสถานการณ์รอบตัวอยู่ตลอด ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ เขาวิ่งได้อย่างอิสระ เขาตรวจตาเรื่องต่างๆ เพื่อดูว่ามีทางเลือกแบบไหนบ้าง และก็ทำการตัดสินใจในเรื่องที่ถูกต้อง เขาสามารถชะลอเกมเองได้ รวมถึงเร่งเกมเองได้ เขาสามารถตัดสินใจทำเรื่องที่ถูกต้องได้อยู่เสมอ มาที่ประเด็นต่อไปนะครับกับผลงานของตัวยืมอย่างโซฟิยานอัมราบัตโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า เรามีนักเตะมากกว่า สิบเอ็ด คน เรามีทางเลือกที่ดีเยี่ยมหลายตำแหน่ง และตอนนี้โซฟิยานอัมราบัตแสดงเห็นแล้วว่า เขากำลังมีผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ เราต้องจัดการกับนักเตะที่มีอยู่จำนวนมาก และก็รักษาความสดของนักเตะเอาไว้อย่างดีด้วย มาที่ประเด็นต่อไปนะครับพูดถึงอังเดรโอนาน่ากับผลงานในช่วงที่ผ่านมาบ้าง โดยเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าคุณวิเคราะห์ให้ดีจะเห็นเลยว่าอังเดรโอนาน่าคือนายทวารที่มีผลงานดีที่สุดอันดับสองของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ การป้องกันประตูของเขาคาดหวังได้ และเขาดีที่สุดอันดับสองของพรีเมียร์ลีก เขาทำได้ดี แต่เขาก็รู้ตัวว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกผลงานยังน่าผิดหวังอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามในช่วง ห้า เดือนนี้เขามีผลงานที่ดีมากแล้ว คุณได้เห็นแล้วว่าเขามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างต่อผลงานแย่ๆที่เกิดขึ้นในเกมที่ผ่านมา เหมือนที่เขาทำหลังเกมที่มิวนิกหรือว่าที่เบิร์นลีย์นั่นแหละ เขาเล่นได้อย่างโดดเด่น มีบุคลิกที่แข็งแกร่ง และก็สามารถรับมือกับมันได้อย่างแน่นอน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม